จ้ะพี่น้อง พอจะจุ่มนึง
เอ้ย
กำลังพอดีงามเลยจ้ะ
บ้านบกเด้อครับนี่
แม่นจ้ะ
ขึ้นมาก็สูงเติบแล้วครับ
ไปหาปลาลางเนาะ
แม่นครับ
หาทั้งผู้พี่จ้ะ อืมจ้ะ
มันซาดีก็ได้เอาไปแล้วแนวนี้คือมัน
อืม
อืม
มันอัน
งามงาม
แม่น
เฮ็ดป่าเปี้ย
<laughs> เห็ดอยู่ใต้ใบตองเด้อครับนี่
เก็บของเขากูปี้อันเก็บว่าแต่ดอกบ้านนี่ดอกจุ่มเหยียบขึ้นเด้อ
จ้า
<laughs> โอ้ยครับหมู่นี่
ข่อยบ่มักดอกจุ่มดอกว่ามัน
จ้ะงามพี่น้องจ้ะ
มันแข็งเอาแต่ดอกบานมันดอก
<laughs>
จุ่มงาม ทำนี่จ้ะ มือเดียวกันได้พี่น้องพี่น้อง ฝั่งดินทรายที่เห็นหน่อยพี่น้อง ใส่กระซังแต่ดอกงามค่ะ อุ้ย พี่น้องสะออนไลน์ นี่ดินทรายสีงามสิจ้ะอีกเนี่ย
เบิ่งดอกเห็ดนี่ครับ บ่หลายเด้อครับแต่ว่าสุดยอดแห่งดอก
งามฮี เฮ้ย แรงใหญ่เลยพี่น้อง
อืม
โอ้ยเห็ดปวก เห็ดปวกงามๆเลยจ้ะ แต่แต่พ่อแกงอยู่บนนี้ขึ้นภูแบบสูง
หลังจากนี้ก็สิรอแต่เห็ดบดแล้วเนาะ
จ้ะ
สิมีเห็ดเผิ้งให้เก็บบ่เนาะ
ถ้าลุ้นน้ำกันจ้ะพี่น้อง
เบิ่งกันไปเรื่อยๆเนาะ
อาจจะเป็นเห็ดเพิงหรือเห็ดบดนี่แหละจ้ะ จ้ะมากินข้าวเที่ยงน้ำกันจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีในวันที่ยี่สิบตุลาคมหกหกจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สาวฝนกับพาพี่พาน้องเขาป่าคือเก่าเนาะจ้ะไปพิกัดไม้บันบกไปตามล่าหาเห็ดปวกไปลุ้นไปชมน้ำกันว่าสาวฝนกับสร้างกุ้งสิได้สิมานบ่จ้าไปกันเลยจ้า
ไปกันเลยครับ
จ้าจุ่มแดงแหกไม้ของเฮาจ้ะ ตามเห็ดปวกกันจ้ะพี่น้องมื้อนี้ จ้ะพี่น้อง พอจะจุ่มนึง
เอ้ย
กำลังพอดีงามเลยจ้ะ
บ้านบกเด้อครับนี่
แม่นจ้ะ
ขึ้นมาก็สูงเติบแล้วครับ
ไปหาปลาลางเนาะ
แม่นครับ
หาทั้งผู้พี่จ้ะ นี่เป็นซ้ำหัวกระสุนนี่จ้ะ สวยๆเลยจ้ะ อืมจ้ะ
มันซาดีก็ได้เอาไปแล้วแนวนี้คือมัน
อืม
อืม
มันอัน
งามงาม
แม่น
เฮ็ดป่าเปี้ย
<laughs> เห็ดอยู่ใต้ใบตองเด้อครับนี่
เก็บของเขากูปี้อันเก็บว่าแต่ดอกบ้านนี่ดอกจุ่มเหยียบขึ้นเด้อ
จ้า
โอ้ยครับหมู่นี่
ข่อยบ่มักดอกจูมดอกว่ามัน
นี่จ้ะงามๆพี่น้องจ้ะ
มันแข็งเอาแต่ดอกบานมันดอก
<laughs>
จูงเนี่ย
งามๆเลยครับพี่น้อง อืม
มันแข็งตัวนี่
กำลังขึ้นมามือแรกเด้อจ้ะ ค่าติดตามบ้านน้องมิกจ้ะพี่น้อง
เฮ็ดอยู่นี่เพิ่นออก ออกทีเนาะ
จ้ะ
ออกเป็นจุ่มออกเป็นจุ่มเนาะ
ดูดน้ำกันแล้วมื้อนี้ห้าสิพอจักมือ
ครับ อืมสุดยอดเลยเนาะสาวฝนเนาะ
กำลังงามพี่น้อง กำลังพอดี นี่เขาเก็บมาหลายมือเด้อจ้ะ อืม อีกทำนึงจ้ะ มือเดียวกันเด้อพี่น้อง ที่กินของแสบ ขาเพิ่นก็เอาจ้ะ
อืมคือเต็มมือคักแท้ละเจ้า
โอ้ยกันจุ่มสีม่วนได้สั่ง
อะ
นี่จะเห็ด
โอ้ยเต็มมือเลยครับ
งามจ้ะ
เอาครับ
โอ้ยพี่น้อง ดอกงามๆปานเห็ดปวกไง พี่น้อง ฝั่งกินสายที่เห็นหน่อยพี่น้อง ใส่กระซังแต่ดอกงามค่ะ โอ้ย พี่น้องสะออนไลน์ นี่ดินทรายสีงามสีจ้ะ พี่น้อง งามอีกแล้วงามอีกแล้ว
เบิ่งดอกเห็ดนี่ครับ บ่หลายเด้อครับแต่ว่าสุดยอดแห่งดอก
งามฮี เฮ้ย จ้ะ เป็นเห็ดดินทรายโอ้ยขายงาเป็นงา นี่
อืม
ขนาดเป็นยังบ่สุด
คือขายาว
โอ้ย
เออ คือขี้คักแต่ละสาวฝนเจ้าโอ้ยขาครับ
โอ้ งามจ้า เออลงมาปลาล่างกันจ้ะพี่น้อง ตามแดงกอกันจ้ะเห็ดปวกก็ออกห่างแล้วจ้ะเพราะว่าเพิ่นออกหลายมือแล้วจ้า โอ้ย ปลาถึงก็เห็นมายอมมาเยี่ยมจ้ะ จ้าอย่าเทที่ซอฝนได้มื้อนี้จ้ะพี่น้องสาวฝนสิเอามาล้างแกงนะจ้ะได้แกงอยู่จ้ะมื้อนี้
เอาครับพี่น้องครับ วันนี้สาวฝนก็สิมาล้างเห็ด แกงเนาะครับ
แต่ได้พ่อแกงอยู่พี่
เห็ด แม่นเห็ดก็เริ่มห่างเริ่มสิวายแล้วครับ
ตาชาสิได้รุ่นเฮ็ดบดจ้ะพี่น้องค่ะฝนมาตกลงมา เฮ็ดหยังก็คือสิบ่เกิดจากบ้านบกป่าล่างบ่มีเห็ดรวมเด้อจ้ะพี่น้อง
แม่นครับ
เห็ดรวมก็ออกบ่หลายจ้ะ เห็ดปวกนี่เขาก็เก็บมาสามมื้อเนาะ
แม่นครับ
สาวฝนไปสาจ้ะ ก็บ่ค่อยชำนาญป่าบ้านบกปานใดจ้ะเพราะว่าเพิ่นออกเครื่องภูพี่น้อง ก็ไปแต่หม้องเคยเห็นเขาได้เขาเก็บจ้ะ ไม้อื่นแบบ ภูสูงๆไกลๆเราก็บ่เคยไปเราก็บ่ไปจ้ะ จ้าถ้าเบิ่งหน้าตาแกงเห็ดนำสาวฝนจ้ะพี่น้องสิเป็นตาแซ่บบ่จ้าแกงเห็ดปวกเด้อจ้ะมื้อนี้ แกงแล้วพี่น้อง
อืม
โอ้ยเห็ดปวก เห็ดปวกงามๆเลยจ้ะ แต่แต่พ่อแกงอยู่มื้อนี้ขึ้นภูแบบสูง อืม
หลังจากนี้ก็สิรอแต่เห็ดบดแหล้วเนาะ
จ้ะ
สิมีเห็ดเผิ้งให้เก็บบ่เนาะ
ถ้าลุ้นนำกันจ้ะพี่น้อง
เบิ่งกันไปเรื่อยๆเนาะ
อาจจะเป็นเห็ดเผิงหรือเห็ดบดนี่แหละจ้ะ จ้ามากินข้าวเที่ยงนำกันจ้า อาจ้าให้สร้างกุ้งซิมให้เบิ่งพี่น้องแซ่บบ่
แซ่บครับ
โอ้แซ่บจนอืม เบิ่งพี่น้องแกงเห็ดเห็ดปวกล้วนๆเลยจ้ะมื้อนี้ หวานบ่สั่ง
หวานอำลำครับ
อืมเสียงสดหอนๆเนาะแกงหอนๆจ้ะ
ยอดนะครับ
ย้อนแสงแน่ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้อง จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเห็ดให้ด้วยจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้าพี่น้อง ถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนสิได้สิมาหยังให้พี่น้องเบิ่งจ้าสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ละจ้าสวัสดีจ้า